ครับสวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ Danny Kitchen Mafia กลับมาอีกครั้งนะครับ กับซีรีส์ออกนอกครัวไปเที่ยวกัน
พลิกด้านหลังอ่ะ ขอดูป้ายมีป้ายป่ะ
ไม่มี ใส่
ผมว่ามันเป็นเสื้อใหม่
ใช่
วันนี้นะครับ เป็นวันพฤหัสที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายนนะครับ คศสองพันยี่สิบนะครับ วันนี้เป็นวัน Thanksgiving Day ของของที่นี่นะครับ ของที่อเมริกานะครับวัน Thanksgiving Day นี่ก็คือถ้าแปลตรงตัวก็คือวันขอบคุณพระเจ้านะครับ ก็คือประวัติก็จะเป็นเมื่อย้อนกลับไปสัก ห้าร้อยหกร้อย ปีที่แล้วนะครับ ชาวพิลกริมนะครับซึ่งได้อพยพมาจากประเทศอังกฤษ ได้อพยพมาที่มาขุดทองที่อเมริกานะครับ แต่ว่าสมัยก่อนน่ะชาวพิลกริมเนี่ยด้วยความที่แปลกที่นะครับ แล้วก็มันลำบากมากนะครับ ก็ได้รับความช่วยเหลือจากชาวพื้นถิ่นนะครับ ชาวอินเดียนแดงนะครับ ซึ่งเขาเรียกว่าเป็น native อ่า native citizen ของที่นี่นะครับ อินเดียนแดง ก็ผ่านไปให้หลังประมาณปีหนึ่งนะครับ ชาวอินเดียนแดงได้สอนได้สอนชาวพิลกริมให้ปลูกพืชนะครับ ให้ทำทำปศุปศุสัตว์นะครับทำฟาร์มแล้วก็หาอาหารนะครับ จนมาถึงวันสิ้นปีนะครับ ก็ชาวพิลกริมเนี่ยก็อยากจะขอบคุณนะครับ ชาวอินเดียนแดงที่ได้สอนวิธีเอาตัวรอดนะครับ ในดินแดนแห่งใหม่ที่เขาเพิ่งมานะครับ ก็ได้ทำการจัดงานขึ้นมางานหนึ่ง ซึ่งจะมีระยะเมื่อเมื่อก่อนนะครับ จะใช้เวลาสามวันนะครับ แต่คือตอนนี้ก็จะเหลือวันเดียว ก็คือจะเป็นวันที่รวบรวมสมาชิกทางครอบครัวนะครับ เพื่อเป็นการเลี้ยงตอบแทนให้กับชาวอินเดียนแดงนะครับ ที่ได้สอนวิธีเอาตัวรอดนะครับ ก็สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันนะครับ พิธีวันนี้ก็เป็นเป็นวันที่สำคัญของหนึ่งอีกหนึ่งหนึ่งในหลายๆวันของของคนอเมริกันนะครับ ก็ถือว่าเป็น national holiday นะครับ ก็คือวันเป็นวันหยุดแห่งชาตินะครับ ก็ สมาชิก ที่อยู่ต่างต่างรัฐนะครับ ก็จะกลับมาเยี่ยมครอบครัวนะครับ แล้วก็จะกิน จะกินอาหารร่วมกันนะครับ อาหารจะกินอาหารค่ำร่วมกัน ก็ อาหารธีมหลักอาหารที่สำคัญของของวันนี้นะครับ ก็คือ turkey นะครับ หรือว่าไก่งวง ก็จะมี ไก่งวงทั้งตัวอบนะครับ แล้วก็มี cranberry sauce มี mashed potato แล้วก็มีน้ำเกรวี่นะครับ นั่นคือเป็นเป็นอาหารหลักของ ของวัน Thanksgiving ของคนอเมริกันนะครับ วันขอบคุณพระเจ้านะครับ ซึ่ง สำหรับผมแล้ววันนี้เป็นวันหยุดนะครับ ก็ อยากจะออกไป หาเสื้อผ้า vintage นะครับ ซึ่ง ช่วงนี้ก็ ใกล้จะถึงฤดูที่ร้านอาหารที่ทำ จะเริ่ม high season แล้วนะครับ ก็คือเหมือนจะเริ่ม มีคนเยอะขึ้น มี เขาเรียกว่าเข้าเข้าช่วง busy นั่นแหละครับ ก็จะมีเวลาหยุดน้อย เพราะฉะนั้นวันนี้มีเวลามีเวลาวันหยุด ก็จะพยายาม ไปหาของไปหาเสื้อ vintage นะครับ ที่ตัวเองชอบมาสะสมไว้นะครับ ก็ตามธรรมเนียมเนี่ยวัน Thanksgiving เนี่ย ร้าน รวงต่างๆ หรือว่า shopping mall ต่างๆ จะปิดนะครับ แต่ว่าหลังจากวัน Thanksgiving คือหลังจากวันพฤหัส เริ่มต้นจากเที่ยงคืนของเช้าวันศุกร์เลยนะครับ จะเรียกว่า Black Friday นะครับ คือเป็นวันที่ ร้านต่างๆ Department Store ต่างๆ หรือแม้กระทั่ง Supermarket หรือว่าแม้กระทั่ง mall นะครับ ห้างสรรพสินค้าต่างๆ ลดราคากระหน่ำ Summer Sale เลยนะครับ ทุกคนจะรู้ดีนะครับว่า Black Friday นี่ถือว่าเป็น เทศกาลที่สำคัญในการซื้อของเข้าบ้านนะครับ ซื้อของใช้ของ อุปกรณ์ต่างๆ เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างจะถูกมากนะครับ บางครั้ง ต้องไปรอไลน์กันนะครับ อย่าง Apple Store เนี่ยต้องไปรอไลน์กันตั้งแต่ ข้ามวันเลยนะครับ ก็คือ store นี่เปิดประมาณ เที่ยงคืนนะครับ บางที่นะครับ ต้องไปรอไลน์ ของวันพฤหัสเย็นวันพฤหัสนะครับ แล้วก็รอไลน์ จนกว่าจะร้านจะเปิดนะครับ ซึ่งถือว่า เป็นเรื่องที่ตื่นเต้นมากนะครับสำหรับคอช้อปปิ้งนะครับ สายช้อปปิ้งสำหรับ ตัวผมแล้ววันนี้ก็ มี เพื่อนจากทาง Instagram นะครับ เขาบอกว่าเขาจะเปิดร้าน ต้อนรับ Black Friday นะครับของ ของเสื้อ vintage นะครับ ออย่างที่บอกนะครับ ผมไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับ เรื่อง vintage หรือว่า เรื่อง เสื้อผ้าที่ผมสนใจมาพอสมควรแล้วนะครับ ก็อยากจะ เกริ่นให้ฟังนิดนึงนะครับ เสื้อ vintage เนี่ย อย่างที่ทุกคนทราบดี กระแสมันเพิ่งเริ่มมาได้สักพักหนึ่งแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้คนที่จะซื้อหรือว่าคนที่จะหาของ vintage นะจะหายากหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องรู้แหล่ง เราต้องรู้ข้อมูล เราต้องรู้ connection นะครับ ว่าว่ามีใครมีใครขายบ้าง สำหรับเสื้อ vintage เนี่ย ต้องมีอายุ ยี่สิบ ปีขึ้นไปนะครับ ถึงจะเรียกว่า vintage เพราะฉะนั้นปีนี้ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เพราะฉะนั้นเสื้อที่ถือว่าเป็น vintage ก็คือปีที่ต่ำลงไปจากปี สองพัน นะครับ ถึงจะเรียกว่าเป็นเสื้อ vintage คราวนี้ส่วนตัวของผมอ่ะ ก็อย่างที่ดูดูมาในคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับ ก็จะชอบเสื้อเสื้อวง เสื้อทัวร์ เสื้อวงดนตรีนะครับ ยุค แปดสิบ เก้าสิบ เพราะว่าผมโตมากับการฟังเพลงประเภทนั้น พวกร็อก พวก glam metal นะครับ หรือพวก hard rock นะครับ ก็จะโตมากับเพลงประเภทนั้น เพราะฉะนั้นด้วยความชอบส่วนตัวเราก็จะเลือกหาเสื้อเลือกหาของสะสมของวงนั้นๆนะครับ ที่ที่เราชอบนะครับ ก็อาจจะไม่ได้หลากหลาย อาจจะไม่ได้กว้างอะไร แต่ก็เดี๋ยวลองมาดูกันนะครับว่าว่าวันนี้เราจะได้อะไรกันบ้างนะครับ ก็โชว์รูมของเขาไม่ได้เป็นโชว์รูมใหญ่หรือว่าเป็นร้านอะไร คือเป็นเป็นเขาเรียกว่า rent rental storage นะครับ คือเป็นพื้นที่เช่าไว้สำหรับเก็บของ แต่สมัยเนี้ยผู้ขายส่วนใหญ่ก็จะนอกจากจะเก็บของไว้ขายแล้ว ยังเปิด storage ของตัวเองเอาไว้ให้ลูกค้ามาเลือกชมหรือว่าหรือว่าเลือกซื้อได้เลยนะครับ ก็ถือว่าเป็นการประหยัดไม่ต้องมีหน้าร้าน ไม่ต้องเช่าเสียค่าเช่าร้าน เพียงแค่เสียค่าเช่า storage เฉยๆนะครับ ก็สมัยนี้มีแบบนี้เยอะนะครับ แต่ว่าคนเนี้ยผมได้ติดตามเขามาพอสมควรแล้วทาง Instagram เขาก็ได้ไปออกอีเวนต์พวกของ vintage ต่างๆ ตามไมอามี่ตามเมืองไมอามี่ตามออร์แลนโดหรือว่าไปต่างรัฐไปอีเวนต์ ThriftCon ของของ Depop นะครับ ที่จัดทั่วอเมริกานะครับ เขาก็ได้ไปออกร้านตามอีเวนต์ต่างๆ เขาก็เป็นหนึ่งในคนขายรายใหญ่ของที่นี่นะครับ วันนี้เราก็จะลองไปดูกันดูนะครับว่าเราจะได้อะไรจากจากการไปครั้งนี้นะครับ Black Friday ของ Quick Stop Vintage นะครับ ที่ไมอามี่นะครับ ไปกันเลยครับ ออกนอกครัวไปเที่ยวกัน ตอนนี้เนื่องด้วยโควิด สิบเก้า นะครับ เราก็ต้องป้องกันตัวเองก่อนจะเข้าไปเลือกซื้อหรือก่อนจะเข้าไป เขาเรียกว่าหาของ vintage นะครับ เราไม่รู้ว่ามันจะมีเชื้อโรคหรือมีอะไรติดมาด้วยเพื่อความปลอดภัยนะครับ อย่างแรกที่ต้องมีก็คือหน้ากากนะครับ อย่างที่สองคือถุงมือนะครับ เราจะใส่ถุงมือทุกครั้ง เพราะว่าเวลาเลือกเสื้อเนี่ย เราไม่รู้ว่ามันจะสะอาดแค่ไหนนะครับ และที่สำคัญคือนี่นะครับ สเปรย์แอลกอฮอล์นะครับ มีติดตัวทุกครั้งนะครับ แล้วก็มีเจลล้างมือด้วยนะครับ หลังจากเลือกของเสร็จเลือกเสื้อผ้าเยอะๆเสร็จเข้าไปในที่ที่แบบมีคนเยอะนะครับ เราก็ต้องเตรียมตัว ต้องดูแลตัวเองป้องกันตัวเองให้ให้อย่างเต็มที่นะครับ เพราะอย่าลืมนะครับ ถ้าเราการ์ดตกโควิด สิบเก้า มันติดได้กับทุกคนนะครับ อันนี้คือเป็นเป็นข้อบังคับส่วนตัวของผมเลยนะครับ เพราะว่าของ vintage เนี่ยมันจำเป็นจะต้องไปหา แล้วก็มันจำเป็นจะต้องไปรื้อค้นนะครับ เสื้อผ้าเยอะๆ ซึ่งก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนนะครับ เพราะฉะนั้นความปลอดภัยในเรื่องโควิด สิบเก้า เป็นเรื่องสำคัญอันดับต้นๆเลยนะครับสำหรับผมในการไปหาของนะครับ โอเคครับ คราวนี้เราพร้อมแล้ว ไปด้วยกันเลยนะครับ
So yeah, you guys can just look at the racks. Um, this bin here is two for five. And you know, the racks, like here, the shirts, jackets. This shelf is like, I believe most of it is two for five as well right now.
โอเค
Down here isn't.
Where's two for five?
Anywhere here, and then that box, and then everything on, on the racks is already priced. But I'm willing to negotiate on prices on the stuff, on the racks.
Okay, alright.
So.
Thank you.
Prices are high because man, Brutal, Brutal. That's the stuff I took to Brutal.
Anything like this stuff?
Huh?
Anything you have like this one?
Like all over prints? No, I honestly wouldn't even. I wasn't even like trying to sell it, but if you want it, I'll sell it. You know.
Yeah. Oh,
But I, I honestly, I hold those for now. But and here I definitely don't have anything like that.
okay. Okay.
เฮ้ย สวยดีอ่ะลองเปิดดู เปิดพลิกอีกด้านหนึ่งพี่ พลิกด้านหลังอ่ะ ขอดูป้ายมีป้ายป่ะ
ไม่มี
All you need to get is lights.
ใส่
Because at night, oh, and I'm buying a bocina, nigga.
ด้านนี้อ่ะพี่
I'm pulling up with a bocina this time, nigga. I'm buying bocina, música.
เฮ้ยไมเดน
I'm gonna take all the cake, nigga. Hey, don't smash the cake on the grill.
He said he looked at me right now like,
ผม ว่า มันเป็นเสื้อใหม่
The beers?
ใช่
อันเนี้ยมันเป็นเสื้อใหม่
Yo, the beer
เพราะไม่มีป้ายอะไรเลย
are
ไมเดนเป็นเสื้อใหม่
Quality beer.
I did look like
แต่อันเนี้ย
It's like seven dollar, eight dollar beer, but
เดี๋ยวต้องดูกัน อันนี้อาจจะเป็นเสื้อเก่า
not no
อ๋อสองพันสิบ
Corona, no Heineken, nigga. It's like that, dog.
สองพันสิบก็เสื้อใหม่เลยใช่ ไหม
Well, not even that.
สองพันสิบก็รอสิบปีอ่ะถึงจะเป็น
It's, it's craft beer, dog.
vintage
If you drink
forty,
Did you take a water shit? No. Oh, okay. I'm like, damn, man. I see you throwing shit left or right. I'm like, bruh.
nine, um, fifty, fifty-five, four, fifty, sixty, and sixty-five.
Any discount for him? Discount for him? Any discount for him?
Oh yeah, I did, I did, I did. I posted me.
Oh, okay.
Yeah, yeah, yeah.
หกสิบห้าใช่ไหมครับ
I brought,
Sixty five, right? Six five, right?
yeah, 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 yeah.
ใช่ครับหกสิบห้าโอ้ยยังอยู่ในงบเอาอีก
โรครับ อันนี้ไม่ใช่ครับ สิบไฟ
Let me see if I have it.
ยังยังยัง
Oh, you do have it. Perfect.
ยังอยู่ในงบเอาอีก ส บาย
Let me see if I have a bag for you.
นี่แหละสี่ตัวนี้แหละ พอละ จบ จบการขาย นี่ก็สวยผมก็อยากได้อยู่
นี่วงเหรอครับ
ไม่หนังครับ
Oh, damn, I thought you sold that. Oh, I'm not saying no more.
อ๋อ
นี่
Yeah,
เอวิสถูก
Hell no. That's a that's probably one of my favorite Disney tees.
อื ม
I literally brought it here to show it to someone else.
ยี่ห้าเอง
แล้วก็โอ้ใช่ถูกครับยี่ห้าไม่แพง
เกินงบไปแล้ว
อะไรครับ เสื้อ กี ชาย
You know that guy who I like
Already off the bat.
oh,
แล้ว
Danny, the guy who did the yeah, he did the Barbie, dog.
I, I'm about to leave this one at three fifty
โอเคโอ เค
because this that's what I just got out.
You know I love it.
Yeah, I know that I told you the reason why I come because of this one.
Yeah, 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 I know. So if you, you have to leave it this one. I could do this one,
That's what I thought.
two hundred. I could do like one forty,
Cool.
sixty,
Cool.
The thrift shop store before used to be a crazy mess.
eighty.
Okay, done.
Got it. <laughs>
Done.
Yeah, at the right?
If y'all still here tomorrow, I'm bringing more stuff tomorrow.
<laughs> Okay.
If y'all if you still wanna come back.
Oh wow, this is this is fucked up, dude.
<laughs>
That's Kenny? Kenny Dimitri. Somebody shot this shit.
I missed this one.
Oh, come on. Well, I promise I take care of it.
I know, I know, it's going to a bright home.
ไม่แถมบ้างเลยเหรอ
Okay, you call first. Six thirty.
I wanted this shirt, that's why. I wanted this shirt. I was gonna pay eighty bucks. Oh shit.
Thank you.
Thank you so much.
อืม Thank you.
You talk something to
Yeah, but I don't want to pay eighty bucks.
the clip.
You
Yeah.
Uh, you can you can um, talk about your Instagram. You can talk to uh,
Anyone?
because it's um go to uh, my country, Thailand.
Oh, okay.
So you
Greetings from Miami, Quick Stop Vintage. You guys can message us or D M us at Quick Stop Vintage. Hope everyone like um, enjoys all the pieces going back to Thailand. So, thank you.
Thank you.
Thank you.